หมดยุคดอกเบี้ยขาลงแล้วนะครับ ตอนนี้ธนาคารต่างๆนะกำลังยกเลิกดอกเบี้ยบ้านแบบคงที่นาน สาม ปีนะครับ เพื่อต้อนรับเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นที่กำลังจะมาในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ดังนั้นในฐานะผู้ที่กำลังจะไปขอสินเชื่อบ้าน หรือคนที่จะกู้บ้านอย่างเราเนี่ยจะต้องเตรียมตัวจะต้องวางแผนยังไงบ้าง เดี๋ยวจะมาชวนทุกคนคุยในคลิปวิดีโอนี้ครับ สวัสดีครับ ผมวิน guru living นะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามข่าวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ ช่วงสักประมาณวันที่ สิบ กว่าๆเดือนเมษายนปี หกห้า นะฮะ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ธนาคารต่างๆ ได้เริ่มทยอยออกมาประกาศแล้วนะครับว่าเขาจะค่อยๆยกเลิกนะครับ การให้อัตราดอกเบี้ยบ้านแบบคงที่นาน สาม ปีนะครับ เพื่อเป็นการต้อนรับเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้น ที่กำลังจะมีมาในปีนี้นะครับ อย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันแล้วนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ มีแนวโน้มสูงเหลือเกินนะครับที่ดอกเบี้ยนโยบายนะครับไม่ใช่แค่ของไทยนะ แต่ทั่วทั้งโลกนะครับกำลังจะทยอยปรับตัวขึ้นนะครับ อันเนื่องมาจากภาวะเงินเฟ้อครับที่หนักหน่วงมากๆนะ หลายๆประเทศครับมีอัตราเงินเฟ้อสูงถึง เจ็ด แปด บางประเทศไปเฉียดๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีนะฮะ ดังนั้นกลไกทางเศรษฐศาสตร์นะครับที่จะสามารถชะลอการเกิดเงินเฟ้อได้เนี่ยก็คือการเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนะครับแต่ผมมีแฟกต์หนึ่งครับที่อยากจะอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนนะครับ หลายๆคนอาจจะกำลังกลัวรู้สึกสับสนนะครับว่าโอ้โหถ้าดอกเบี้ยมันขึ้นมาอีกแบบนี้เนี่ยเราจะผ่อนไหวไหมเราไปจ่ายดอกเบี้ยอย่างเดียวเลยหรือเปล่านะครับคือต้องบอกว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้ครับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิดรอบแรกเลยนะครับดอกเบี้ยเนี่ยมีแนวโน้มเป็นขาลงมาเรื่อยๆนะครับค่อยๆปรับมาเรื่อยๆดอกเบี้ยที่ว่าเนี่ยคือดอกเบี้ยนโยบายนะครับพอดอกเบี้ยนโยบายลดลดลดเนี่ยดอกเบี้ยเงินกู้ก็จะลดตามมานะครับดังนั้นนะครับพอเขาลดมาเรื่อยๆสามปีกว่าแล้วเนี่ยมันจึงไม่ค่อยน่าแปลกใจครับที่ดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยจะต้องค่อยๆทยอยปรับขึ้นบ้างนะครับเพื่อกลับไปสู่จุดสมดุลนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจกันนะครับซึ่งก่อนที่จะไปคุยกันต่อนะฮะเดี๋ยวผมอยากจะอธิบายนะครับรูปแบบการคิดดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านหรือว่าสินเชื่อที่อยู่อาศัยให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ฟังสักนิดนึงก่อนนะครับโดยปกติแล้วนะครับสินเชื่อที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อซื้อบ้านสินเชื่อสร้างบ้านสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านสินเชื่อบ้านแลกเงินนะครับเขาจะมีวิธีการคิดดอกเบี้ยแบบที่เรียกว่าลดต้นลดดอกครับหรือว่า effective rate การคิดแบบลดต้นลดดอกนี่ครับอธิบายง่ายๆก็คือดอกเบี้ยเนี่ยจะคำนวณจากเงินต้นคงเหลือครับตอนแรกสมมุตินะครับเราไปกู้บ้านมาล้านหนึ่งดอกเบี้ยจะคิดจากยอดล้านหนึ่งเต็มเลยนะครับแต่พอผ่อนไปสักครึ่งทางยอดหนี้เหลือ ห้าแสนแล้วนะครับดอกเบี้ยก็จะคิดจาก ห้าแสน ตามยอดหนี้ที่มันลดลงมานะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าการคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกและการคิดแบบลดต้นลดดอกนี่เองครับมันเปิดโอกาสให้เราสามารถใส่เงินดาวไปเยอะๆได้นะครับหรือโปะชำระเพิ่มในแต่ละเดือนได้เพื่อช่วยประหยัดดอกเบี้ยอันนี้คือคอนเซปต์ของรูปแบบบ้านนะครับและถ้าเราซอยย่อยเข้าไปอีกนะครับปกติเวลาเราไปกู้บ้านกับธนาคารเนี่ยชุดดอกเบี้ยที่ธนาคารเขาจะให้เราครับจะมีให้เลือกสองรูปแบบนะครับรูปแบบแรกครับเขาเรียกว่าดอกเบี้ยแบบคงที่หรือว่า fixed rate นะครับดอกเบี้ยแบบคงที่นี้นะครับก็คือธนาคารเขาจะกำหนดเลยว่าในช่วงสามปีแรกคุณจะได้ดอกเบี้ยสักประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระหว่างทางต่อให้ธนาคารกลางแห่งประเทศไทยเฟดหรือใครก็ตามนะครับประกาศตัวเลขนู่นนี่นั่นมีการขยับขึ้นขยับลงของดอกเบี้ยนโยบาย ดอกเบี้ยที่เราจะต้องจ่ายธนาคารก็ยังคงเป็น สามเปอร์เซ็นต์ต่อปีตามที่ตกลงกันไว้ อันนี้คือดอกเบี้ยแบบ fixed rate ครับ อันที่ สอง ต่อมาครับจะเป็นดอกเบี้ยที่เรียกว่าดอกเบี้ยลอยตัวครับหรือ float rate นะครับ float rate เนี่ยดอกเบี้ยเขาจะอ้างอิงเป็นค่า mrr ลบนะครับลบเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเช่น mrr ลบห้าสมมุติ mrr ของธนาคาร A คือ เจ็ด ใช่ไหมครับเจ็ดลบห้าเราก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับซึ่งไอ้ดอกเบี้ยแบบลอยตัวนี่เองแหละครับเราจะจ่ายดอกเบี้ยถูกหรือแพง มันจะขึ้นอยู่กับดอกเบี้ยนโยบายในแต่ละช่วงเวลาครับถ้าเป็นอย่างช่วง สาม ปีที่ผ่านมานี้ ดอกเบี้ยนโยบายลดลงเรื่อยๆเนี่ยครับเราก็จะจ่ายดอกเบี้ยถูกลงเรื่อยๆ แต่ในทางกลับกันใน สาม ปีจากนี้สมมุตินะครับสมมุติว่าดอกเบี้ยมีการปรับตัวสูงขึ้น mrr สูงขึ้น เราก็ต้องจ่าย rate ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นตามไปด้วยครับ และย้ำว่า mrr นะครับคือ Minimum Retail Rate นะครับเป็นอัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกค้ารายย่อย อย่างเช่นผมแล้วก็ทุกๆคนนะครับ mrr ของแต่ละธนาคารนะครับก็จะแตกต่างกันไป ซึ่งโดยส่วนมาก mrr จะขึ้นจะลงครับเขาจะอ้างอิงจากดอกเบี้ยนโยบายที่ประกาศจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้ดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูในไตรมาสถัดไปนะครับว่าจะมีการปรับขึ้นหรือเปล่า ซึ่งผมมักจะพูดบ่อยๆนะครับ ถ้าใครไม่ชอบลุ้นไม่ชอบมาวัดใจนะครับว่าเอออนาคตดอกเบี้ยจะลงไหมอะไรไหมก่อนหน้านี้ผมจะแนะนำเสมอว่าให้คุณเลือกแบบ fixed rate ไปเลยนะครับ เพราะคุณจะได้สบายใจไปเลยว่าอ๋อโอเคนะสามปีนี้ฉันต้องจ่ายเท่านี้เราพอใจแล้ว ซึ่งส่วนตัวผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบเลือกดอกเบี้ยแบบ fixed rate มาตลอดเลย ไม่ว่าบ้านจะซื้ออยู่หรือซื้อลงทุนครับ ส่วนมากผมก็จะเลือกแบบ fixed rate นี่แหละนะฮะแต่มีเรื่องหนึ่งที่อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจนะครับว่าโดยปกติแล้ว ถ้าเราเลือกดอกเบี้ยแบบคงที่หรือ fixed rate นะครับเฉลี่ย สาม ปีแรกเนี่ยเราจะต้องจ่ายดอกเบี้ยแพงกว่าแบบลอยตัวเสมอนะอันนี้เป็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเลือก fixed rate สาม ปีนะครับคือคงที่เลยเนี่ยเราอาจจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีใน สาม ปีนี้นะครับแต่ถ้าเราไปเลือกแบบลอยตัวคือค่า mrr ลบนู่นลบนี่เราอาจจะจ่ายดอกเบี้ยแค่ประมาณ สองจุดเก้า สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีประมาณนี้ ซึ่งแน่นอนครับพอธนาคารเนี่ยเขาต้อง fix ดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ถือว่าเขามีความเสี่ยงถูกไหมเขาก็เลยจำเป็นจะต้องให้ดอกเบี้ยที่มันสูงกว่าแบบลอยตัวหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้เป็นคอนเซปต์ก่อนนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นไปอย่างที่เราคุยกันจริงๆนะครับคือธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยณปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับเขาจะค่อยๆทยอยยกเลิกและไอ้ดอกเบี้ยคงที่ สาม ปียกเลิกแล้วเพราะว่าถ้าเขา fix ไว้แล้วดอกเบี้ยมันเกิดลอยลอยลอยขึ้นมา แบบนี้แบงก์เขาก็จะแบบขาดทุนหนักอะไรแบบนี้ตอนนี้เขาก็เลยมีนโยบายว่าจะทยอยเลิก fixed rate แบบ สาม ปีแล้วเพราะมันเสี่ยงเกินไป แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็คงจะยังมี fixed rate อยู่ครับแต่อาจจะเป็น fixed rate ในช่วงปีแรก สอง ปีแรกอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงนะครับเราก็สามารถเลือกแบบนี้ได้ ผมคิดว่าคงไม่มีแบบยก fixed rate หมดทุกอันเลยเป็นลอยตัวทั้ง สาม ปีเลยแบบนี้ก็น่าจะไม่ใช่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าถามมุมมองส่วนตัวผมนะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้ธนาคารยกเลิกการให้ดอกเบี้ยแบบคงที่ สาม ปี จะมีผลต่อการซื้อบ้านมากน้อยขนาดไหน ส่วนตัวผมว่ามันก็มีนะครับ แต่มีไม่ได้มากนักนะครับผลกระทบนะครับ เพราะยังไงก็ตามครับ เรายังสามารถโปะชำระเพิ่มนะครับ สินเชื่อบ้านของเรา ซึ่งจริงๆครับไม่ว่าเราจะเลือกดอกเบี้ยแบบลอยตัวหรือคงที่ ผมก็ยังยืนยันและผมพูดทุกครั้งนะครับว่าเราควรจะวางแผนการโปะชำระให้ดีก่อนที่เราจะซื้อบ้านด้วยซ้ำนะครับ และถึงแม้ว่าปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับดอกเบี้ยจะมีการปรับขึ้นนะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าผมบอกไม่ได้หรอกนะครับว่ามันจะขึ้นมากขึ้นน้อยหรือขึ้นขนาดไหนก็ตามนะครับ แต่ที่พอจะมั่นใจได้นะครับก็คือการขยับขึ้นในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะได้เห็นการขยับที่เป็นการค่อยๆขยับครับ คงจะไม่มีหรอกครับว่าขึ้นครั้งเดียวแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ไปเลยแบบนี้ไม่มีแน่ๆนะ การขึ้นแต่ละครั้งก็อาจจะเห็นแบบขึ้นทีละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้า หรือเต็มที่ส่วนตัวผมคิดว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า นี่คือขึ้นแบบเยอะแบบเวอร์มากๆแล้วนะครับ เพราะอย่างนี้ครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีหน้าที่กำกับดูแลนะครับเรื่องเงินเงินทองทองต่างๆในประเทศเราถูกไหมการขยับขึ้นของดอกเบี้ยแต่ละครั้งอะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเขารู้ครับว่ามันจะเกิด chain effect ไปในหลายๆ industrial มากๆนะครับมันเกิดผลกระทบเยอะมาก ดังนั้นเขาก็ต้องคอยควบคุมกำกับตัวเลขตรงนี้ครับให้มัน make sense ให้มันสมเหตุสมผลนะครับดังนั้นถึงแม้ว่ามันจะมีการขึ้นไอ้ไอ้ขึ้นนะผมว่าเราคงจะไปห้ามมันไม่ได้นะครับแต่มันจะเป็นการค่อยๆปรับขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้นกลับมาคุยครับว่าสำหรับคนที่ซื้อบ้านผมว่ามันยิ่งสำคัญเข้าไปใหญ่นะครับในการที่เราจะกลับมาดูเรื่องสถานะการเงินของตัวเราเองการดูความพร้อมนะครับการจัดการการเงินก่อนที่เราจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งนะครับก็เหมือนกับที่พูดกันทุกครั้งแหละครับว่าอยากจะให้มาดูเรื่องเงินสำรองก่อนนะครับว่าก่อนจะซื้อบ้านวันนี้คุณมีเงินสำรองมากน้อยขนาดไหนต่อมาครับก็มาดูว่าวันนี้หน้าที่การงานเรามีความเสี่ยงรายได้เรามีความเสี่ยงไหมเหมาะที่จะซื้อบ้านไหมนะครับรายได้ที่มีความเสี่ยงเนี่ยไม่ใช่แค่พวกฟรีแลนซ์นะเดี๋ยวนี้คนทำงานประจำพนักงานเอกชนครับก็มีความเสี่ยงด้านรายได้เหมือนกันนะอยากให้ลองพิจารณาตรงนี้ให้ดีๆก่อนนะครับและข้อสุดท้ายข้อสามอันนี้ผมว่าเป็น key success ในการซื้อบ้านมากๆนะครับสำคัญมากๆเลยก็คืออยากให้ทุกคนวางแผนการโปะก่อนที่จะไปซื้อบ้านนะครับก็คือไอ้เรื่องผ่อนนะมันต้องมีแน่ๆอยู่แล้วถูกไหมแต่อยากให้คิดในเรื่องการโปะเพิ่มไปด้วยครับขั้นต่ำอย่างน้อยเนี่ยอยากให้โปะให้ได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของค่างวดเช่นธนาคารบอกให้ผ่อนหมื่นนึงอยากให้เราจ่ายให้ได้สักหมื่นพันในทุกๆเดือนครับเพราะผมมีความเชื่อว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องผ่อนบ้านนาน สามสิบสี่สิบ ปีหรอกครับมันกินเวลาชีวิตเยอะไปเกือบหมดเวลาทั้งชีวิตแล้วครับเราควรจัดเวลาจัดการเงินผ่อนบ้านให้สัก สิบห้า หรือสักแบบ สิบ ปีจบแยกย้ายแบบนี้เป็นวิธีที่ดีมากๆซึ่งการโปะชำระเพิ่มในแต่ละเดือนเนี่ยแหละครับจะเป็นตัวช่วยให้ยอดหนี้บ้านเราหมดเร็วขึ้นและประหยัดดอกเบี้ยได้มากขึ้นนะครับดังนั้นเป็นสามข้อที่อยากให้ทุกคนลองไปพิจารณากันนะครับก่อนที่จะซื้อบ้านในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้นะครับสุดท้ายนะครับย้ำตรงนี้นะว่าไม่ว่าวันนี้ดอกเบี้ยจะขึ้นไปมากขนาดไหนหรือมันจะยังไงก็ตามครับผมยังเชื่อว่าการมาจัดการการมา management เรื่องการเงินของเราก่อนตัดสินใจ วางแผนอะไรก็ตามในชีวิตเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ไม่ใช่แค่เรื่องบ้านนะครับ ทั้งเรื่องการซื้อรถการตัดสินใจทำอะไรต่างๆ ในชีวิตของเราเนี่ยการวางแผนจัดการการเงินเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ที่อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาวางแผนให้มาคิดเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับมีแผนว่าจะซื้อบ้านในปีนี้นะครับช่วยพิมพ์มาในคอมเมนต์นี้หน่อยนะครับว่าจะซื้อเดือนไหนอะไรยังไงแผนการเป็นยังไงบ้าง หรือถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไรอยากพูดคุยเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อมาพูดคุยสอบถามกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่อยู่ติดตามกันมาจนถึงช่วงท้ายคลิปวิดีโอนี้ครับสุดท้ายก่อนจากกันไปฮะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆที่จะมีมาอีกเรื่อยๆทุกวันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวิน guru living ครับสวัสดีครับ